สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง ในปี 2014 นางโฮที่อยู่ในเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ ได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งส่งมาจากเรือนจำชองซง นางโฮก็ไม่ได้รู้จักใครในเรือนจำชองซง แล้วจดหมายฉบับนี้ส่งมาได้ยังไง นางโฮเปิดจดหมายด้วยความสงสัย แต่นึกไม่ถึงว่าเพียงแค่เห็นตัวอักษรหนึ่งบนจดหมาย แค่คำว่า ฮง นางโฮก็ร้องไห้จนน้ำตาท่วมใบหน้า ในจดหมายมีภาพที่วาดแบบง่ายๆ เป็นภาพแผนที่ แผนที่นี้ละเอียดมาก เริ่มต้นจากสนามบินมะนิลาของฟิลิปปินส์ เชื่อมไปตามถนนต่างๆ ต้องเลี้ยวตรงไหนบ้าง ก็ทำสัญลักษณ์บอกไว้อย่างชัดเจน บนแผนที่แผ่นสุดท้าย เป็นภาพแปลนของอาคารหลังหนึ่ง และในวงกลมตรงกลางภาพ มีตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้ว่า ฮง ฮง คือแซ่ของลูกชายของนางโฮ ที่หายตัวไป 3 ปี ภาพนี้ต้องการสื่อถึงอะไรกันแน่ ลูกชายของนางโฮอยู่ในอาคารที่ทำสัญลักษณ์ไว้บนภาพนี้จริงหรอ แล้วทำไมถึงไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ จดหมายประหลาดฉบับนี้ช่วยไขความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายปี ในปี 2011 ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ และมีค่าครองชีพไม่สูง กำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ เฉพาะประเทศฟิลิปปินส์ประเทศเดียว มีนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เดินทางเข้าประเทศประมาณ 800,000 คนต่อปี หลายคนเลือกท่องเที่ยวแบบ backpack เดินทางเพียงลำพัง ฮงซอกดงที่เพิ่งจะอายุ 30 ต้นๆ ก็เป็นหนึ่งในนั้น หลังจากได้วันลาประจำปี เขาจึงจัดโปรแกรมก่อนออกเดินทาง โดยตั้งกระทู้ถามในเว็บบอร์ดท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ และเตรียมตัวให้พร้อม นางโฮไปส่งลูกชายด้วยความยินดี และย้ำให้เขาระวังเรื่องความปลอดภัยในต่างแดน ผ่านไปไม่กี่วัน ลูกชายก็ได้โทรศัพท์มาหานางโฮรับสายด้วยความดีใจ แต่นึกไม่ถึงว่าประโยคแรกที่ลูกชายเอ่ยออกมาก็คือ แม่เกิดเรื่องแล้ว ลูกชายในสายบอกว่า ระหว่างทางเขาได้รู้จักกับเด็กสาวคนหนึ่ง แล้วมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน แต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ครอบครัวของเด็กสาวจึงตามมาเอาเรื่อง และเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน 10 ล้านวอน หรือประมาณเกือบ 300,000 บาท ลูกชายไม่เคยก่อเรื่องกวนใจให้เธอเลย ครั้งนี้คงถูกบีบจนต้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัว ถึงแม้เงิน 10 ล้านวอนจะไม่ใช่เงินน้อยๆ แต่นางโฮก็รีบโอนเงินเข้าบัญชีของลูกชาย ให้เขารีบจัดการปัญหาและรีบกลับบ้าน แต่หลังจากรอแล้วรอเล่า ลูกชายก็ยังไม่ส่งข่าวมา โทรศัพท์ไปกี่ครั้งก็ไม่มีคนรับสาย จนกระทั่งถึงวันที่ลูกชายน่าจะเดินทางกลับ ทางครอบครัวก็พบว่าฮงซอกดงไม่ได้โดยสารเครื่องบินนั้นกลับมา พวกเขาร้อนใจมาก และรีบขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตเกาหลีใต้ในประเทศฟิลิปปินส์ แต่นึกไม่ถึงว่าทางสถานทูตจะส่งภาพนี้กลับมา นี่คือภาพที่ถ่ายได้จากการเบิกเงินที่ตู้ ATM โดยใช้บัตรที่เป็นชื่อของฮงซอกดง ทำไมคนในภาพถึงดูไม่เหมือนลูกชายเลย หรือว่าลูกชายจะประสบเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า นึกไม่ถึงว่าไม่กี่วันต่อมาตอนตี 4มีโทรศัพท์ที่น่ากลัวโทรมาหานางโฮ
여보세요.
예.
아, 어머니, 이 전화가 비싼 외국 전화비 들어가면서 전화하기 싫으니까요. 이 전화가 마지막 전화가 될 겁니다. 어머님이 싫다고 하시면은 저는 더 이상 전화 안 하랍니다.
도대체 우리 아들이 어디에 있냐고요.
아, 미안하지만 죽었습니다.
예?
때라도 찾아가세요. 1,000만 원 준비해서 모두 달러로 준비하세요. 달러로. 내일 계십니다. 연락드릴게요.
จากนั้นอีกฝ่ายก็วางสายไป นางโฮเกือบจะเป็นลม เธอไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อครึ่งเดือนก่อน จะมาเสียชีวิตในต่างแดนเช่นนี้ ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ร้ายกลุ่มนี้คือแก๊งลักพาตัวมืออาชีพของฟิลิปปินส์ ซึ่งตำรวจเกาหลีใต้แกะรอยตามมานานแล้ว ส่วนภาพของคนที่ไปเบิกเงินที่ตู้ ATM ก็ตรงกับภาพของคนร้ายที่อายุน้อยที่สุดในแก๊งนี้ ซึ่งตำรวจถ่ายภาพไว้ได้ที่สนามบิน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โจรแก๊งนี้ก่อเหตุในรูปแบบนี้ เขาใช้ช่องโหว่ของข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ล่าเหยื่อบนเว็บบอร์ด เพื่อหลอกหนุ่มโสดในช่วงวัย 20-30 ปี โดยเริ่มจากการโกหกว่าตัวเองเป็นชาวเกาหลีใต้ที่พลัดถิ่นมาอยู่ฟิลิปปินส์ และมีเวลาพอดีสามารถพาอีกฝ่ายไปเที่ยวได้ อาศัยภาพลักษณ์ที่เรียบง่ายและจริงใจ หลังจากค่อยๆหลอกล่อจนอีกฝ่ายไว้ใจ วันรุ่งขึ้นก็นัดนักเดินทางว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน ส่วนบรรดานักท่องเที่ยวก็จะรู้สึกดีใจที่ได้เจอคนชาติเดียวกันในต่างประเทศ แต่พอขึ้นรถแล้ว สิ่งที่รอพวกเขาอยู่กลับเป็นอาวุธอันเย็นเฉียบ เมื่อโจรแก๊งนี้นำตัวนักท่องเที่ยวไปถึงฐานที่มั่น ก็จะทุบตีทำร้าย ถอดเสื้อผ้า จากนั้นก็จับมัดไว้จนแน่น แล้วทุบตีอีกครั้ง เพียงเท่านี้นักท่องเที่ยวก็จะไม่มีแรงขัดขืน บัตรเดบิตและบัตรเครดิตในกระเป๋าสตางค์ก็ถูกค้นไปจนหมด หลังจากนั้นโจรแก๊งนี้จะใช้ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัตรของเหยื่อไปขอกู้เงินก้อนโตจากสถาบันการเงินขนาดใหญ่ เพียงเท่านี้ก็จะมีเงินอย่างน้อยหลายสิบล้านวอนเข้ามาในบัญชี หลังจากจัดการกับเหยื่อแล้ว พวกเขาก็ยื่นกรงเล็บไปหาครอบครัวของเหยื่อต่อ เรื่องราวของเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะที่นางโฮได้ฟังจากลูกชาย ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเตรียมการไว้แล้ว เพื่อจะได้เรียกเงินก้อนโตจากครอบครัว เหยื่อส่วนใหญ่ต้องการแก้ปัญหาจึงยอมที่จะมอบเงินให้แต่โดยดี เพื่อเอาตัวรอด แต่แก๊งโจรมืออาชีพแก๊งนี้ไม่ได้คิดแค่ว่าจะหาเงินได้อย่างไร แต่ยังวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างดี ว่าจะปิดปากเหยื่ออย่างไร ระหว่างที่จับตัวเหยื่อมา พวกเขาจะฉีดยาชาให้เหยื่อ แล้วเรียกหญิงสาวคนหนึ่งมา และถ่ายคลิปตอนที่มีความสัมพันธ์กัน จากนั้นก็นำเรื่องนี้มาข่มขู่เหยื่อว่า ถ้าพวกเขากล้าไปแจ้งความ หลักฐานที่อยู่ในมือนี้จะทำให้เหยื่อถูกคุมขังในฟิลิปปินส์เป็นเวลาหลายปี ตำรวจสันนิษฐานว่ามีเหยื่อ 20-30 รายที่ตกหลุมพรางพวกเขา แต่ท้ายที่สุดก็มีเพียง 1-2 คนที่กล้าแจ้งความกับตำรวจ และหนึ่งในนั้นก็คือเหยื่อที่ใช้นามสมมุติว่านายเอ นายเอเปิดเผยกับตำรวจว่าหลังจากถูกข่มขู่ไม่รู้ว่าพวกเขามีจุดประสงค์อะไร ถึงได้ส่งเขาไปที่สนามบิน และจับตาดูจนเขาขึ้นเครื่องบิน ก่อนออกเดินทาง คนหนึ่งในแก๊งยังตั้งใจเอาน้ำมะม่วงกล่องหนึ่งมาให้เขา และกระซิบข้างหูว่า ฝากไปให้น้องสาวแกนะ ฉันเห็นแล้ว เธอสวยมาก หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นนายเอก็ขนลุก นอกจากข้อมูลส่วนตัวของเขาแล้ว แม้แต่ชื่อแซ่ของคนในครอบครัว หรือที่อยู่ก็มีข้อมูลหลุดออกไป แต่สิ่งที่คนร้ายคนนี้ลืมนึกไปก็คือ บนกล่องน้ำมะม่วงที่เขาให้นายเอมา มีลายนิ้วมือติดมาด้วย ตำรวจจึงได้ข้อมูลของโจรแก๊งนี้เพิ่มเติม โจรแก๊งนี้แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน มีทั้งหมด 4 คน จากคำบอกเล่าของนายเอ พวกเขาแตกต่างจากแก๊งโจรทั่วไป มีการแบ่งระดับและตำแหน่งที่ชัดเจน คล้ายกับบริษัทโจรมากกว่า ประธานที่เป็นหัวหน้าทุกคน ชื่อชอยเซยอง เมื่อก่อนเคยเป็นโจรขโมยตู้นิรภัยในเกาหลีใต้ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่เป็นคนดำเนินการ ชื่อคิมจองซุก ตอนอยู่เกาหลีใต้ เคยปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อหลอกต้มตุ๋น ฝ่ายเทคนิคชื่อคิมซังกุล ตอนอยู่เกาหลีใต้ เคยเป็นโจรวิ่งราวตามท้องถนน ทุกคนล้วนมีประวัติการก่อเหตุมาก่อน แล้วพวกเขามารวมตัวเป็นแก๊งโจรได้ยังไง แล้วหนีจากเกาหลีใต้ไปฟิลิปปินส์ได้ยังไง ความจริงแล้ว 3 คนนี้รู้จักกันในเรือนจำ ตอนอยู่ในเรือนจำ พวกเขาเข้าขากันได้ดี หลังจากออกจากเรือนจำ ชอยเซยองลำบากมาก เพราะไม่สามารถจ่ายหนี้สินได้ จึงเริ่มติดต่อเพื่อนในเรือนจำ และวางแผนเพื่อหาเงินอย่างรวดเร็ว ตอนแรกทั้ง 3 คนไปที่ญี่ปุ่นก่อน แต่ก็ได้เงินมาไม่มาก หลังจากกลับมาเกาหลีใต้ พวกเขาก็เริ่มใช้วิธีเดิมอีกครั้ง คือปลอมตัวเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ ไปตรวจสอบตามสถานบันเทิง แต่เพียงชั่วพริบตาก็จับตัวพนักงานและเจ้าของร้านมัดไว้ แล้วผลักเข้าไปในห้องลับ ทำร้ายร่างกาย จนได้เงินจากเหยื่อทั้งหมด 13 คน เป็นจำนวน 80 ล้านวอน หรือประมาณ 2 ล้านบาท หลังจากได้เงินจำนวนนี้แล้ว พวกเขาก็ไม่อยากใช้วิธีนี้อีก จึงคิดแผนการใหม่ด้วยการจัดทริปโจรกรรมในญี่ปุ่น ครั้งนี้พวกเขาทำสำเร็จ ทริปญี่ปุ่นรอบนี้ พวกเขาได้เงินเป็นจำนวน 1.5 พันล้านวอน หรือประมาณ 40 ล้านบาท แต่ในขณะเดียวกัน การตามล่าพวกเขาของทางเกาหลีใต้ ก็ได้ข้อมูลใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จึงเป็นโอกาสให้พวกเขาตัดสินใจหนีออกจากเกาหลีใต้ ในเดือนกรกฎาคมปี 2007 ประธานชอยเซยอง พาคิมจองซุกและคิมซังกุล ไปที่ร้านแลกเงินอันยังที่พวกเขาไปเป็นประจำ โดยวางแผนจะขโมยเงินในร้านไปจนหมด แต่นอกจากพวกเขาจะขโมยเงินสดจำนวน 100 ล้านวอน หรือประมาณ 3 ล้านบาทไปแล้ว ยังทำร้ายพนักงานหญิงอีก 20 กว่าคน วันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ใช้พาสปอร์ตปลอมหนีไปฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีหมู่เกาะและประชากรจำนวนมาก สภาพภูมิประเทศซับซ้อน มีที่ให้หลบซ่อนตัวหลายแห่ง ทั้ง 3 คนอยู่ที่นั่น รอดพ้นจากการตามล่าของตำรวจเกาหลีใต้ และเริ่มแผนการลักพาตัวอย่างเป็นขบวนการ ต่อมาพวกเขาได้พบกับชาวเกาหลีใต้ที่มาเรียนที่ฟิลิปปินส์ ชื่อคิมวอนบิน มีฉายาว่าเจ้าอ้วน พวกเขาจึงให้คิมวอนบินทำหน้าที่รับเงินและควบคุมตัวเหยื่อ ทั้ง 4 คนจึงร่วมมือกันเป็นองค์กรและเรียกตำแหน่งกันเองว่า ประธานหรือหัวหน้าเป็นต้น จนให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นกลุ่มโจรที่แข็งแกร่ง ตำรวจสันนิษฐานว่าบางทีอาจเป็นเพราะแนวคิดองค์กรอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ของพวกเขา จึงทำให้เมื่อเจอเหยื่อที่ขัดขืน หรือรู้สึกว่าแผนการกำลังจะล้มเหลว พวกเขาจึงกำจัดเหยื่อโดยไร้ความปราณี เหยื่อที่ถูกพวกเขาทำร้ายจนเสียชีวิต ได้แก่ คิมซูยอง ในเดือนมกราคม ปี 2008 ยุนชอนวันในเดือนสิงหาคมปี 2010 ฮงซอกดงในเดือนกันยายนปี 2011 นอกจากเหยื่อที่หายตัวไปเหล่านี้แล้ว ตำรวจยังสงสัยด้วยว่าอีกหลายคดีที่มีชาวเกาหลีใต้หายตัวไปในฟิลิปปินส์ล้วนเกี่ยวข้องกับพวกเขา ปกติแล้วการทำคดีข้ามประเทศก็ยากอยู่แล้ว และเมื่อได้ยินชื่อเสียงของทั้ง 4 คนที่ปกปิดร่องรอยได้อย่างดีด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ตำรวจทำงานยากขึ้น จนกระทั่งในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2011 คิมวอนบินถูกจับกุมโดยความร่วมมือของตำรวจเกาหลีใต้และตำรวจฟิลิปปินส์และถูกส่งตัวกลับเกาหลีใต้ ตอนก่อเหตุเขาอายุเพียง 17 ปี ถูกจับกุมตอนอายุ 23 ปี ส่วนอีก 3 คนก็หนีกันไปคนละทิศ ชอยเซยองถูกคุมขังที่ประเทศไทยในข้อหาปลอมแปลงพาสปอร์ต คิมจองซุกและคิมซังกุลถูกคุมขังในเรือนจำที่ฟิลิปปินส์ด้วยข้อหาก่ออาชญากรรมขั้นรุนแรงในหลายคดี หลังจากทั้ง 4 คนเข้าไปอยู่ในเรือนจำ นางโฮ แม่ของฮงซอกดง เคยบินไปประเทศไทยและฟิลิปปินส์อยู่หลายครั้ง โดยหวังว่าจะได้ข่าวคราวของลูกชายจากคนร้ายคนสำคัญทั้งสองคน ทว่านอกจากปีศาจเหล่านี้จะไม่ให้เบาะแสใดๆแล้ว ยังปัดความรับผิดชอบ โยนความผิดให้กันและกันด้วย ในวันที่ 11 มกราคม ปี 2013 แม่ของฮงซอกดงมาที่เรือนจำในจังหวัดเชียงรายประเทศไทย เพื่อพบกับหัวหน้าแก๊งชอยเซยอง
저도 홍석동 씨에 대해서 아는 거는 해외에 있었기 때문에, 다른 나라에 있었기 때문에 뉴스에 나온 거 이외에는 아는 게 없어요. 내가 어떠한 확실한 물증이 있는지 좀 확인한 다음에 좀 몰아가세요.
ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่นี่ ส่วนคิมจองซุก หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการก็บอกว่า ลูกชายของนางโฮอาจจะยังมีชีวิตอยู่
솔직히 제 아들 생사 같은 게 궁금하겠죠.
근데 그거를 제가 정작 더 특별하고 봐요. 왜냐면
ส่วนคิมซังกุลหลังจากถูกจับกุมได้ 4 วัน ก็เลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ในหนังสือสั่งลาที่เขาทิ้งเอาไว้ ไม่มีแม้แต่ตัวอักษรเดียวที่กล่าวขอโทษต่อครอบครัวของเหยื่อ ทั้ง 4 คนพยายามหลบเลี่ยงความผิดและไม่ยอมเปิดปากบอกว่าตัวเองได้ทำร้ายฮงซอกดงหรือไม่ เมื่อไม่มีร่องรอยของลูกชาย แล้วเวลาก็ผ่านเลยไปเรื่อยๆ ทางครอบครัวก็ทำอะไรไม่ได้ จนต้องยอมรับความทุกข์ทรมาน จนในที่สุดพ่อของฮงซอกดงก็จบชีวิตตัวเอง เนื่องจากรู้สึกสิ้นหวัง เวลาผ่านไป 3 ปี ขณะที่ครอบครัวของฮงซอกดงหมดหวังกับการตามหาลูกชายแล้ว จดหมายฉบับนี้ที่ส่งมาจากเรือนจำชองซง ก็บังเอิญเปิดเผยเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ คนที่ส่งจดหมายมาคือเพื่อนร่วมห้องขังของคิมวอนบิน ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวในแก๊งที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำที่เกาหลีใต้ เขาเล่าว่าโดยปกติคิมวอนบินมักจะโอ้อวดกับพวกเขาเกี่ยวกับการก่อเหตุในฟิลิปปินส์ว่าใช้วิธีการอะไรทำร้ายคนไปกี่คน หลังจากนั้นที่ทางนางโฮไปพบคิมวอนบิน ถึงแม้คิมวอนบินจะแสดงท่าทีนิ่งเฉย บอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เมื่อเขากลับเข้าไปในห้องขัง ก็พูดโอ้อวดกับเพื่อนร่วมห้องขังด้วยความภาคภูมิใจว่าฮงซอกดงถูกฝังอยู่ในฐานที่มั่นลับของพวกเราเอง ยังดีที่เพื่อนร่วมห้องขังคนนี้ยังมีจิตใจดีอยู่บ้าง เขาแกล้งบอกกับคิมวอนบินว่าฉันมีพรรคพวกอยู่ที่ฟิลิปปินส์สามารถช่วยพวกนายทำลายหลักฐานได้ นายวาดแผนที่เส้นทางให้ฉันแล้วกัน ด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นภาพแผนที่เส้นทางที่วาดไว้อย่างละเอียดซึ่งเล่าไปในตอนต้น ตำรวจและสื่อพร้อมใจกันออกปฏิบัติการจนพบบ้านหลังที่ฝังร่างของฮงซอกดงได้ ตามที่คิมวอนบินบอก เมื่อขุดพื้นไปตามตำแหน่งที่ระบุไว้ในภาพ ก็พบซากกระดูกของเพศชาย จากการนำฟันไปตรวจพิสูจน์ ก็ยืนยันว่าบุคคลนี้คือฮงซอกดงที่หายตัวไป 3 ปี เวลาผ่านไป 3 ปี ลูกชายที่เคยสดใสร่าเริง กลับกลายเป็นโครงกระดูกที่บรรจุอยู่ในกล่องกระดาษขนาดเล็ก และกลับมาอยู่กับครอบครัว อย่างไรก็ตาม ในที่เกิดเหตุยังพบกระเป๋าเดินทาง เสื้อผ้า และอุปกรณ์สื่อสารจำนวนมาก ที่ไม่สามารถระบุตัวตนที่ชัดเจนได้ เห็นได้ชัดว่ายังมีเหยื่ออีกหลายคนที่ตามหาไม่เจอ ตำรวจตรวจค้นฐานที่มั่นที่อาจจะเก็บความลับของโจรแก๊งนี้เอาไว้ แต่ก็ไม่ได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติม เนื่องจากต้องสงสัยในข้อหาโจรกรรมและฆาตกรรม ชอยเซยองและคิมจองซุกถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต คิมวอนบินถูกตัดสินจำคุก 12 ปี
피해자들 죽인 건 맞습니까?
추후에 하겠습니다. 나는 태국 교도소에서 1년 있다가 왔기 때문에 아무것도 모르고 왔습니다. 지금 현재는.
แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ความจริงแล้วการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนาน แต่เบื้องหลังความสนุกสนานที่เราไม่มีทางรู้ อาจจะมีความมืดมิดที่เรามองไม่เห็นซ่อนเร้นอยู่ เหล่าปีศาจที่มีวิธีการอันชาญฉลาด มักจะเข้ามาตีสนิทด้วยเบื้องหน้าที่ดูซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ใจ เพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง พวกเขาจะใช้วิธีการอันแสนแยบยลสร้างหลุมพรางอันร้ายกาจเอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเดินทางท่องเที่ยว ทุกคนจงอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆ ต้องระมัดระวังและดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ